คณะแพทย์พยาบาลของศิริราชของเราได้เดินทางไปทำโครงการก้าวแรกพระบรมศาสดาครับ โดยการไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมรุนแรงนะครับ ที่โรงพยาบาลสิทธัตถะเมืองลุมพินีประเทศเนปาลครับจำนวน สามสิบสาม ข้อ ซึ่งการเดินทางไปผ่าตัดครั้งนี้มันมีความลำบากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมการ และเรื่องของการเดินทางเองแล้วก็บุคลากรเองไปถึงตรงนั้นและแน่นอนสุดคือความเข้าใจในเรื่องภาษาเองก็อาจจะมีประเด็นด้วยครับแต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับโดยการสนับสนุนของ หลวงพ่ออินทวายหลวงพ่อสุธรรมหลวงพ่อนิรมานรวมถึงพวกเราชาวศิริราชแล้วก็ประชาชน ได้ทำให้โครงการนี้สำเร็จเรียบร้อยดีครับ นอกจากการที่เราไปรักษาแล้วเนี่ยเรายังมีโอกาสเอาความรู้ไปให้คุณหมอของเนปาลเองครับเพื่อเขาจะได้มีความรู้ในการช่วยเหลือดูแลประชาชนชาวเนปาลต่อเนื่องเราจากที่เราผ่าตัดไปหนึ่งปีก็ยังมีการ ติดตาม follow up อย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความรู้สึกว่าการออกไปครั้งนี้มีประโยชน์อย่างมาก และเรามั่นใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราดูแลคนไทยอย่างครบถ้วนแล้วเราควรจะต้องมีโอกาสได้ช่วยเหลือประชาชนในประเทศอื่นๆที่มีความต้องการและด้อยโอกาสตรงจุดนี้ครับจึงนำมาเป็นโครงการของปีนี้เป็นโครงการที่สองที่เราจะนำทีมแพทย์เช่นเดียวกันไปผ่าตัดผู้ป่วยที่ประเทศภูฏาน ในฐานะที่เป็นมิตรประเทศมีความสัมพันธ์ในระดับพระ พระราชวงศ์รัฐบาลรวมถึงประชาชนและก็ศิริราชเราเองมีลูกศิษย์ลูกหาจากภูฏานหลายท่านครับเป็นหมอกระดูกที่กลับไปทำงานที่นู่นเราก็เลยมีการพูดคุยกันว่าครั้งนี้เราก็จะไปอีกครั้งหนึ่งครับโดยตั้งใจที่จะผ่าตัดคนไข้ทั้งหมด หกสิบ คน เจ็ดสิบสอง ข้อ หกสิบ คนก็คือเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีของการก่อตั้งพระราชาสันนิศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัดของศิริราชครับ เจ็ดสิบสอง ข้อก็คือเป็นการผ่าตัดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในช่วงของมหามงคลครบหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษาในปีนี้ก็มั่นใจครับว่าครั้งนี้เราได้รับความเมตตาจากหลวงพ่ออินทวายหลวงพ่อสุธรรมหลวงพ่ออนิลมานแล้วก็ประชาชนทุกคน ก็จะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จ ทำให้เราในฐานะที่เป็นคนไทย ที่มีจิตใจเอื้ออาทรเห็นคนที่ด้อยโอกาสเห็นคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วถ้าเราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ผมมั่นใจครับว่าทุกคนจะมีความภาคภูมิใจ และมีความสุขในฐานะที่เราเป็นผู้ให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะทำให้พวกเราชาวไทยรู้สึกมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราครับ
มีการประสานในการเลือกผู้ป่วย หกสิบ คนยังไงบ้างครับมีหลักเกณฑ์ยังไง
โดย ครับโดยหลักการแล้วเนื่องจากเรามีลูกศิษย์เราอยู่ที่นั่นเป็นหมอกระดูกนั้นเขาจะก็ใช้มาตรฐานคุณสมบัติในการคัดเลือกนะครับว่าเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าหรือข้อสะโพกที่เสื่อมโดยการตรวจร่างกายเอ็กซเรย์หรือบางครั้งต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพราะดูแล้วถ้าจำเป็นที่จะต้องมีการผ่าตัด ซึ่งเป็นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ทำให้คนไข้หายปวดและสามารถที่จะมีการทำกายภาพบำบัดหลังจากนั้นเดินเหินได้ตามปกติก็จะเป็นสิ่งที่เราใช้เป็น criteria หรือคุณสมบัติในการเลือกครับ
เรื่องของอุปกรณ์เครื่องมืออุปกรณ์แพทย์หรือว่าข้อเข่าข้อสะโพกต่างๆที่ต้องเตรียมไปนี่เราเตรียมพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ทราบ
ครับ ข้อสะโพกข้อข้อเข่าเทียมใช้มาตรฐานเดียวกับที่เราใช้สำหรับคนไทยที่ศิริราชนี้ครับ เราจะเอาเครื่องมือเอาข้อต่างๆเตรียมไปโดยไปทางคอนเทนเนอร์ซึ่งจะต้องใช้คอนเทนเนอร์ที่เยอะพอสมควรเพราะเนื่องจากปีนี้เราจะผ่าตัดจำนวนคนไข้มากกว่าปีที่แล้วสองเท่าเพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างเตรียมความพร้อมครับแล้วเรามีการสนับสนุนจากบริษัทแล้วก็ประชาชนที่กรุณาให้ดูแลในเรื่องของโลจิสติกแล้วก็ให้เงินมาอุปถัมภ์ในการที่เราใช้ในค่าใช้จ่ายตรงจุดนี้ครับไม่น่ามีปัญหาครับ
แสดงว่าเราจะต้องรอให้ได้ข้อมูลคนไข้ชัดก่อนถึงจะเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดได้ถูกไหม
ครับโดยทั่วไปแล้วเรามีจำนวนแน่นอนคือหกสิบรายเจ็ดสิบสองข้อเพราะนั้นในขณะนี้ผมเชื่อมั่นนะครับว่าน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับว่าจะเป็นคนไข้คนไหนบ้างที่รับการผ่าตัดเพราะว่าคุณหมอที่ภูฏานจะต้องเตรียมคนไข้ก่อนต้องดูผลเลือดต้องดูผลหัวใจต้องดูผลเอ็กซเรย์ทุกอย่างเรียบร้อยว่าฟิตสำหรับที่จะผ่าตัดได้หรือไม่ผมเชื่อมั่นว่าเรามีการประสานงานผ่านทางออนไลน์ครับก็จะทำให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่คุณหมอที่ศิริราชไปผ่าตัดนั้นจะตรงตามคุณสมบัติที่เรา setting ไว้แล้วมีทีมพร้อมที่ดูแลตั้งแต่ก่อนระหว่างผ่าตัดและหลังผ่าตัดแน่นอนครับ
เรียกว่ายกศิริราชไปถึงภูฏานเนี่ยเท่ากับเป็นการประกาศศักยภาพของแพทย์ไทยไหม
คือจริงๆแล้วผมเชื่อมั่นครับในมาตรฐานของแพทย์ไทยเรา แพทย์ไทยเรามีมาตรฐานที่สูงมาก แล้วก็ทีมศิริราชเราเองมีทีมสาสาขาที่พร้อมเช่นเดียวกันครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าการที่เรานำ แพทย์ไทยทีมพยาบาลหรือว่าทีม นักกายภาพบำบัดเราตรงนั้นเนี่ยนะครับ ทางนั้นเนี่ยเขายินดีแน่ๆเพราะว่าลูกศิษย์ที่จบจากที่เราก็ไปเป็นหมอใหญ่ที่นู่นแล้วเขาเห็นภาพของการทำงานของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในฐานะเป็นสถาบันการแพทย์ของแผ่นดินที่เราดูแล จำนวนคนไข้จำนวนมากแล้วก็ผลิตแพทย์ผลิตบัณฑิตมากแล้วมีองค์ความรู้ใหม่ๆผ่านการทำวิจัยนวัตกรรมเยอะเช่นเดียวกันเขาสามารถที่จะเช็คได้ผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ได้ตลอดเวลาครับ
จะมีปีที่สามไปประเทศไหนไหมคะ
ผมเชื่อว่ามีครับกำลังดูในช่วงที่เราอยู่ดูว่าเป็นประเทศไหนกำลังดูหาเหตุหาหาข้อมูลตรงนั้นอยู่ครับ
ทีมแพทย์ที่ไปมีทั้งหมดกี่ท่านยังไงคะ
มีหมอหมอกระดูกทั้งหมดสิบสี่ท่าน มีหมอดมยาสี่ท่าน มีทีมนักกายภาพบำบัดรวมถึงทีมช่วยอะไรผ่าตัด support ประมาณยี่สิบท่านครับ ทั้งหมดนี้อาจจะต้องมี บุคลากรในสายสนับสนุนต่างๆที่ช่วย ขนของช่วยดูแลอาหารมันต้องใช้ทีมจริงๆครับ
ห้าสิบชีวิตได้ไหมคะ
ผมเชื่อว่าน่าจะเกินครับเพราะปีที่แล้วเราไปเนปาลใช้คนประมาณเกินเก้าสิบแต่ปีนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ คนแน่ๆครับ
ถามเป็นข้อมูลทางการแพทย์นิดนึงครับว่าทางภูฏานเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องข้อเข่ามากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับคนไทยครับเรื่องของภูเขามันมีผลมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ในคนเอเชียเรามีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมมากเพราะว่าด้วยวัฒนธรรม ด้วยความเชื่อทางศาสนาเราใช้ข้อเข่าเยอะครับ แต่ผมคิดว่าทางภูฏานเองเป็นประเทศในที่ราบสูงบนภูเขา การใช้ข้อเข่าในการขึ้นลงแน่นอนที่สุดมันมีผลกระทบกับข้อเข่าแน่ๆเพราะว่าการใช้มากก็มีโอกาสเสื่อมมากครับก็ผมคิดว่าอย่างไรแล้วแต่จะยังไงเรารักษาได้ไม่มีปัญหาครับ
ปัจจัยการ